สวัสดีครับคุณบุษกรครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับก็วันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงที่เข้ามาในรายการมิติหุ้นเรานะครับ Green Energy Holding ก็
ค่ะ
เงียบหายไปสักพักหนึ่งนะตอนนี้กลับเข้ามาใหม่ นะครับเรามีเรื่องที่จะต้องพูดคุยกัน พอสมควรเบื้องแรกเนี่ยอยากจะขออัปเดตตัวของธุรกิจหนึ่งว่า Green Energy Holding นั้น ก็คือทุกคนทราบแหละว่าทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของ โรงไฟฟ้าพลังงานลม
ค่ะ
เล่าให้เราฟังนิดนึงครับว่าล่าสุดเนี่ยโครงสร้างธุรกิจมีอะไรปรับเปลี่ยนไปจากเดิมไหมแล้วก็ กังหันลมตอนนี้มีกี่ต้นทั้งหมดมีกี่เมกะวัตต์เล่าอัปเดตให้เราฟังนิดนึงครับ
ค่ะได้เลยค่ะคือทางบริษัทนะคะ สำหรับ บางทีบางท่านอาจจะยังไม่รู้จักบริษัทดีขอแนะนำนิดนึงก็คือบริษัท Wind Energy Holding นะคะเป็นผู้ผลิตไฟฟ้าจากพลังงานลมรายแรกของประเทศไทยนะคะแล้วก็เป็นรายที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยนะคะในขณะนี้นะคะโดยที่บริษัทเองเนี่ยมีโรงไฟฟ้าพลังงานลมทั้งหมด8โครงการ
ครับ
แล้วก็มีกำลังการผลิตอยู่ที่717เมกะวัตต์นะคะถ้าพูดถึงต้นกังหันเนี่ยเรามีอยู่270ต้นนะคะซึ่ง
ครับ
โรงไฟฟ้าเราอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาแล้วก็อยู่ที่ชัยภูมินะคะ
อือฮึ
โดยที่ทั้ง8โครงการเรา COD หมดแล้วก็คือมีการดำเนินการทางเชิงพาณิชย์ตั้งแต่ปี 2012 นะคะเรื่อยมาจนกระทั่งโครงการ5โครงการสุดท้ายที่เราขึ้นเนี่ยอยู่ในปี 2018 กับ 19 ทำให้เรามีโครงการหมด8โครงการแล้วก็โรงไฟฟ้าพลังงานลมของเรานะคะก็จะได้มีได้
อืม
adder ด้วยนะคะจากทาง EGAT โดยที่
ครับ
adder เนี่ยเราได้10ปีหลังจาก COD ค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพกว้างๆของทางโครงการซึ่งปัจจุบันเนี่ย
ครับ
เรามีอยู่8โครงการนะคะแต่ว่าเราเพิ่งได้รับการคัดเลือกนะคะเพิ่มเติมจากทาง ภาครัฐอีก3โครงการนะคะเป็นโครงการพลังงานลม3โครงการแล้วก็พลังงานแสงอาทิตย์อีก1โครงการค่ะ ถ้าเกิดเราจะรวมถึงกำลังการผลิตในอนาคตอันใกล้เนี่ยเราจะอยู่เกินกว่า
อืม
1,000 เมกะวัตต์แล้วค่ะ
อ๋อตอนนี้เรามี717เมกะวัตต์แล้วก็เรากำลังจะได้โซลาร์ฟาร์มมา
ใช่ 1ฟาร์มค่ะแล้วก็ได้ตัวพลังงานลมด้วยอีก3โครงการนะคะซึ่งโครงการแต่ละโครงการราวๆประมาณ90เมกะวัตต์นะคะ3โครงการนี้ก็270เมกะวัตต์ค่ะ
ตัวลม 270เมกะวัตต์นี่เราจะเริ่มทำการ
แล้วก็มี
ก่อสร้างเมื่อไหร่ฮะ
โครงการแรกนะคะเราจะเริ่มก่อสร้างในปีหน้าแล้วค่ะแล้วก็จะเริ่มดำเนินการเชิงพาณิชย์ในปี 2570 ส่วนอีก2โครงการถัดไปก็จะขึ้นในปี 2572 นะคะ สำหรับโครงการพลังงานแสงอาทิตย์จะขึ้นในปี 2573 ก็จะเห็นว่าเราจะมีโครงการขึ้นตลอดในช่วงอีก 2-3 ปีข้างหน้านี้ค่ะ
ค ตัวพลังงานลมที่เราได้มาอีก3โครงการนี้อยู่ใกล้เคียงกับที่เดิมไหมฮะตรงห้วยบง
ใช่ค่ะอยู่ใกล้เคียงกับที่เดิมค่ะ
ที่เดิมใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็โซลาร์ฟาร์มนี่เราอยู่ตรงไหนครับ
โซลาร์ฟาร์มอยู่ที่มหาสารคามค่ะ
อ๋อนะฮะ เราใช้เงินลงทุนกับตัวพลังงานลมใหม่เนี่ยเท่าไหร่ได้ครับ
ถ้าเป็นโครงการพลังงานลมนะคะโดยเฉลี่ยจะประมาณ 4,500 ล้านบาทต่อโครงการนะคะ
ครับ
สำหรับพลังงานแสงอาทิตย์จะอยู่ประมาณ 2,000 ล้านบาทต่อโครงการนะคะ
เพราะเราก็จะใช้เงินทั้งหมดอีกประมาณเกือบหมื่นล้าน
ค่ะก็ถ้าเกิด 3โครงการก็ประมาณ
ใช่ไหมครับ
13,000 ล้านนะคะแล้วก็รวมนั้นก็ประมาณ 15,000 16,000 ล้านนะคะที่จะต้องใช้ในการ โครงการใหม่ของเราอะค่ะ
ล่าสุดเนี่ยจะถามตัวเลขก่อนที่จะไปถึงโครงการใหม่เนี่ย ก่อนที่เราจะมีโครงการใหม่ปัจจุบันเรามีโครงการ 1.717 เมกะวัตต์รายได้ ของ Wind Energy Holding ปัจจุบันนี้เนี่ยเอาเฉลี่ยแล้วกันนะครับปีนึงเรามีรายได้ประมาณเท่าไหร่
รายได้เฉลี่ยของเราปีหนึ่งก็ประมาณ 10,000 ถึง 11,000 ล้านบาทนะคะอย่างเช่นในปี 2567 นะคะเราเพิ่งปิดปีไปที่ประมาณ 11,300 ล้านบาทนะคะโดยที่กำไรสุทธิเราเนี่ยอยู่ราวๆ 5,000 ล้านบาทขึ้นปี
ครับ
2567 เนี่ยเรามีกำไรสุทธิอยู่ราวๆ 5,400 ล้านบาทนะคะก็ค่อนข้างเป็น เขาเรียกว่าอะไรสถานะทางการเงินหรือว่าในงบผลการดำเนินงานของเราเองเนี่ยค่อนข้างจะ มั่นคงนะคะแล้วก็แข็งแกร่งพอสมควรเลยไม่ว่าจะในด้านของตัวรายได้หรือว่ากำไรสุทธิอะค่ะ
ถือว่าเป็นตัวเลขที่ใหญ่ทีเดียวนะครับนะรายได้หมื่นล้าน
ใช่ค่ะ
กำไรก็ net margin ก็ล่อไป 50% เลยนะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ เราต้องใช้เงินประมาณหมื่นกว่าล้านในการที่จะ สร้างโครงการใหม่เนี่ย
ค่ะ
เม็ดเงินที่เราจะได้มา จากไหนบ้างครับนอกจากตัวรายได้แล้วได้มาจากไหนบ้างครับ
คือหลักๆเวลาเราลงทุนในโครงการโรงไฟฟ้านะคะเราจะเป็น Project Financing ก็คือจะได้เงินจากทางธนาคารนะคะเป็น Project Financing ซึ่งเราจะดูสัดส่วนของการลงทุนก็คือตัว Equity เนี่ย 25% แล้วก็ Debt เนี่ย
ครับ
75% ค่ะอันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างการลงทุนของเราค่ะ
ครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราใช้กระแสเงินสดภายในของเราเนี่ย 25% นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ราวๆสัก 3,010 ล้าน
ประมาณ 3-4,000 ล้านใช่ค่ะ
ที่เหลือเราก็
ก็ เป็นตัว Project
debt finance ก็ ครับ
Financing ไปค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งอาจจะเป็นทั้งกู้สถาบันการเงินเป็นทั้งออกตัวตราสารต่างๆ
ออกหุ้นกู้ ค่ะใช่ค่ะ
เอาล่ะถึงตรงนี้ก็ไฮไลท์เลย
<chuckles> ค่ะ
บอกว่า Wind Energy Holding ตอนนี้นี่เห็นมี กำลังจะเปิดขายหุ้นกู้ ใช่ไหมฮะ
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ล็อตนี้เราขายประมาณเท่าไหร่ครับ
ล็อตนี้เราตั้งเป้าไว้ประมาณ700ล้านบาทนะคะ จากหุ้นกู้
ไม่เยอะนะฮะทำไมถึงออกน้อยฮะ
คือจริงๆโครงการของเราที่จะลงทุนเนี่ยโครงการแรกเนี่ยเราจะมีทางด้านของ Project Financing อยู่แล้วนะคะส่วนตัวที่เราออกหุ้นกู้ครั้งนี้เราออกมาเพื่อพัฒนาโครงการใหม่ของเราเพื่อรองรับตัว
ครับ
PDP ปี 2024 นะคะซึ่งทางภาครัฐเนี่ยจะมีการเปิดให้มีการเข้าประมูลโครงการในอนาคตเนี่ยค่ะซึ่งตลาดตอนนี้ของตรงนี้ก็จะค่อนข้างเยอะประมาณมากกว่า 5,000 เมกะวัตต์ ซึ่งตอนนี้ทางบริษัทก็ได้เริ่มทำการพัฒนาโครงการใหม่ๆแล้วแล้วก็ ประมาณสักมากกว่า 2,000 เมกะวัตต์นะเพื่อที่จะเข้าร่วมประมูลในกับทางภาครัฐในรอบถัดไปใช้เงินส่วนนี้ที่ได้มาเนี่ยก็เพื่อมาพัฒนาโครงการอื่นๆ
อืม
เพิ่มเติมเพื่อนำเข้าสู่การประมูลในรอบๆถัดไปมากเป็นหลักค่ะ
อ๋อ นะฮะ
ค่ะ
หุ้นกู้ที่เราจะเปิดขายเนี่ยเราถือว่าไม่เยอะนะ700เนี่ย เล่าให้ฟังนิดนึงว่าตอนนี้เรากำหนดฟีเจอร์ไว้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะหุ้นกู้ตัวนี้นะคะก็จะมีอายุนะคะ2ปี7เดือนนะคะซึ่งเป็นหุ้นกู้ระบุชื่อผู้ถือนะคะแต่ว่าไม่มีหลักประกันเพราะฉะนั้นเนี่ยดอกเบี้ยก็เลยค่อนข้างสูงนิดนึงดอกเบี้ยที่เราให้จะอยู่ที่ประมาณ 7-7.2% นะคะ
ครับ
โดยที่จ่ายดอกเบี้ยทุก3เดือน ขายให้กับผู้ลงทุนสถาบันแล้วก็นักลงทุนรายใหญ่เป็นหลักนะคะ โดยวันที่เราคาดเสนอขายคือวันที่ 17-19 มิถุนายนนี้นะคะเผื่อท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้กับทางบล.ต่างๆค่ะ
ครับก็ตรงนี้เนี่ย อายุกี่ปีฮะหุ้นกู้ตัวนี้
อายุ2ปี7เดือนนะคะแล้วก็วัตถุประสงค์ในการออกหุ้นกู้ของหลักเราหลักๆของเราเลยก็คือใช้ในการลงทุนในโครงการใหม่นะคะแล้วก็ขยายกิจการอันที่ 2ก็ให้กู้ยืมแล้วก็ชำระหนี้ภายในกลุ่มมันเองเนื่องจากว่าต้องมีการบริหาร
ครับ
cash flow ของการลงทุนต่างๆนะคะแล้วก็อันที่3เป็นเพื่อ เป็นเงินทุนหมุนเวียนระยะสั้นค่ะ อันนี้คือวัตถุประสงค์หลักในการออกหุ้นกู้รอบนี้ค่ะ
ครับก็ถือ ว่าดอกเบี้ยดีทีเดียวแล้วอายุไม่ยาวด้วยนะอายุไม่ยาวด้วย
ใช่ ค่ะ2ปี 7เดือนเท่านั้น
ผู้ซื้อเนี่ย อันนี้ไม่ได้มีตัว หลักประกันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วสิ่งที่นักลงทุนต้องแน่นอนผู้ซื้อต้องถาม ว่า
ค่ะ
นักลงทุนจะมีความมั่นใจอย่างไรในการซื้อหุ้นกู้ Wind Energy Holding แล้วครบอายุ2ปี7เดือนแล้วจะได้รับการชำระคืน
ค่ะ
นี่คือคำถามหลัก
ค่ะ
ผู้บริหารเล่าให้ฟังนิดนึงฮะ
ค่ะ ได้เลยค่ะก็จริงๆอย่างที่แจ้งไปนะคะผลประกอบการของเราปีหนึ่งเนี่ยเราขายได้มากกว่า 10,000 ล้านแล้วก็กำไร 5,000 ล้านซึ่งไม่ใช่เพิ่งแค่ปีเดียวก็คือมันเป็นยอดประมาณ 10,000 ล้านเนี่ยมาต่อเนื่อง5ปีนะคะตั้งแต่เรา COD มาแล้วเราขายมาเนี่ยก็อยู่ประมาณ 10,000 ล้านแล้วก็กำไร 5,000 ล้านถ้าพูดถึงตัวกระแสเงินสดจากการดำเนินงานเราจะอยู่ประมาณ 9,000 ล้านนะคะ
อืมฮึ
ถ้าชำระหนี้อะไรไปแล้วทั้งหมดเนี่ยบริษัทจะมี free cash flow ประมาณสัก 3,000 ล้านได้ ซึ่ง 3,000 ล้านเนี่ยเราก็จะมีการจ่ายเงินปันผลแล้วก็สำรองไว้สำหรับการลงทุนในอนาคตด้วยฉะนั้นเนี่ยทางผู้ถือหุ้นถ้าดูจากผลประกอบการของบริษัทแล้วเนี่ย
อืมฮึ
ก็จะเห็นได้ค่ะว่าบริษัทเนี่ยมี มีสถานะการเงินที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนอกจากนี้นะคะถ้าไปดูในสัดอัตราส่วนของตัวหนี้สินต่อทุนเองอะค่ะปัจจุบันนะคะณสิ้นปี 2567 เนี่ยเราอยู่แค่อยู่ที่ 0.74 เท่านั้นนะคะถ้าเทียบกับธุรกิจเดียวกันนะคะในอุตสาหกรรมเดียวกันเนี่ยนะคะตัวเฉลี่ยจะอยู่ประมาณ 1.4 ซึ่งของบริษัทเนี่ยอยู่ที่ 0.74 เนื่องจากว่าบริษัทเองอะค่ะก็มีการชำระเงินกับทาง เงินกู้จากทางธนาคารตรงต่อเวลาทุกรอบนะคะทำให้อัตราส่วนหนี้สินของเราเนี่ยลดลงไปเรื่อยๆค่ะ
ก็ถือว่ามีหนี้ค่อนข้างน้อยนะมีหนี้ค่อนข้างน้อยเลยล่ะนะฮะ
แล้วอีกอย่างก็คือว่าจริงๆบริษัทไม่ใช่เพิ่งออกหุ้นกู้ชุดนี้ชุดแรกนะคะชุดนี้เป็นชุดที่5แล้วเราออกมาทั้งหมดเนี่ย ในอดีตเราออกมา4ชุดแล้วนะคะแล้วก็มีการจ่ายชำระคืนไปแล้ว2ชุด และในปีที่ผ่านมาก็คือปีที่แล้วเรามีออกเพิ่มอีก2ชุดนะคะ
ครับ
ซึ่งก็อายุประมาณ2ปี2ปีครึ่งเช่นกันค่ะ
อืมนะฮะ
ค่ะแล้วก็ไม่มี
ทีนี้คำถาม
ประวัติผิดชำระหนี้เลยนะคะอันนี้ต้องขอ confirm อันนี้เลยค่ะ
สดใสก็นักลงทุนก็คลายความกังวลได้ในเรื่องของปัญหาการชำระหุ้นกู้ก็ไม่มีประวัติเสีย
ค่ะ
นะครับแถมเป็นหุ้นกู้ที่อายุสั้นแล้วก็ดอกเบี้ยค่อนข้างดีแล้วก็
ค่ะใช่
ตัวรายได้ของบริษัทเองก็ถือว่าเป็นมีความมั่นคงอยู่สูง คำถามไฮไลท์ก็คือว่าเอ๊ะ Wind Energy Holding เนี่ยเราได้ยินชื่อมานานมากแล้ว นะ มีโอกาสไหมที่สักวันหนึ่ง Wind Energy Holding จะ list เข้าในตลาดหลักทรัพย์นะฮะ
ถ้าบอกว่าสักวันหนึ่งมีโอกาสไหมต้องมีแน่นอนค่ะเพียงแต่ว่าเรากำลังอยู่ในช่วงของการเตรียมตัวแล้วก็อยู่ในช่วงของการเคลียร์ปัญหาต่างๆในเรื่องของผู้ถือหุ้นที่เราทราบกันนะคะให้จบไปซึ่งเมื่อนั้นเราก็จะเข้าตลาด
อือฮึ
คิดว่าน่าจะมาอีกสัก 2-3 ปีอะนะคะในการที่เราจะสามารถเข้าได้ในขณะเดียวกันตอนนี้ทางบริษัทเองก็พยายามเตรียมตัวให้พร้อมนะคะเมื่อถึงเวลาปุ๊บเราก็จะสามารถ list ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขยายกิจการของเราหรือว่าการเติบโตในธุรกิจนี้นะคะอย่างที่เห็นได้จากโครงการที่เราเพิ่งได้มานะคะก็เป็นการสร้าง story ให้กับบริษัทในเรื่องของการที่จะเข้าตลาดในอนาคตด้วยค่ะ
ครับผู้ถือหุ้นใหญ่ของ Wind Energy Holding ตอนนี้
ค่ะ
เป็นใครบ้างฮะ
จริงๆกลุ่มที่ control อยู่นะคะจะเป็นกลุ่มของคุณประเดชกิติอิสรานนท์ค่ะแล้วก็มีทางStella
ครับ
X มีทาง Demco นะคะแล้วก็กลุ่มทาง
ครับ
CEO เราด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของ
อ๋อ
ทางบริษัทและเป็นกลุ่มที่ control การบริหารงานในปัจจุบันนะคะ
ครับเพราะฉะนั้นถือว่า ผู้ถือหุ้นใหญ่ก็แบรนด์เนมนะฮะก็เป็นที่ไว้วางใจของนักลงทุนอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายก็คือว่า แผน งานเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าตัววินเนี่ย มี2โครงการที่จะเกิดขึ้นก็คือโครงการลมอีกก้อนนึงก็คือ270เมกะวัตต์
ค่ะ
นะฮะโครงการแล้วก็โครงการโรงไฟฟ้าโซล่า
ค่ะ
ทั้งหมดนี้เนี่ยคิดว่าจะ COD เมื่อไหร่ครับ
สำหรับโครงการพลังงานลมที่เราได้มา3โครงการนะคะโครงการแรกจะ COD ในปี 2570 นะคะก็ในอีก2ปีข้างหน้านี้แหละอันนี้และก็อีก2โครงการจะ COD ในปี 2572 นะคะ
ครับ
สำหรับโครงการพลังงานแสงอาทิตย์นะคะจะ
ครับ
COD ในปี 2573 ฉะนั้นเราก็จะมีโครงการขึ้นต่อเนื่องเป็นระยะระยะค่ะ
ครับ ในปี 2570 หลังจากโครงการพลังงานลมเสร็จ อีก 270 เมกะวัตต์เนี่ยรายได้จะขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ก็จริงๆแต่ละโครงการรายได้ก็เกือบๆพันล้านนะคะในส่วนนี้
นะ
ค่ะ
ก็ 3,000 ล้านขึ้นมาอีก
ต่อหนึ่งโครงการ
3,000 ล้าน
เกือบๆ 3,000 ล้านสำหรับ3โครงการค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ใหญ่พอสมควรเลยนะครับก็นักลงทุนที่สนใจหุ้นกู้ของวินย้ำอีกครั้งหนึ่งฮะเราจะเปิดขายวันที่เท่าไหร่นะฮะ
17 ถึง 19 มิถุนายนนี้นะคะ
17-19 มิถุนายนโอ้2 วันเองนะฮะ นะครับ
3 วัน 17 18 19 ค่ะ
3 วัน3 วันนะครับผมก็มี list รายชื่อของผู้จัดจำหน่ายตราสารหนี้ชุดนี้ก็คือ
ค่ะ
บล.บิยอนใช่ไหมฮะมีบล.บิยอน มีบล.ดาโอนะมีบล. UOB เคเหียนบล. โกเบรกนะครับแล้วก็เมย์แบงค์นะครับบล.พายมีทรินิตี้มีฟิลิปเดี๋ยวผมจะย้ำให้อีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ก็ถือว่าได้ทราบข้อมูลหลักๆของวินที่นักทุนเนี่ยหลายท่านไม่ทราบนะว่าวิน
ค่ะ
มีรายได้สูงขนาดหมื่นล้านกำไร 5,000 ล้านต่อปี
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่า เราจะได้หุ้นกู้บริษัทหนึ่งที่มีรายได้ค่อนข้างมั่นคง นะครับเดี๋ยวยังไงหลังจากที่ พ้นวันขายหุ้นกู้แล้วเรามาอัปเดตกันนิดนึงนะว่าเป็นยังไงบ้างครับยอดการขายหุ้นกู้
ได้เลยค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณคุณบุษกรมากครับ
ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับนักลงทุน